ขอแนะนำตัวก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้มาจาก รพ.สต. บ้านนาทมนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยนะคะ ชื่อนางสาวเอมิกา จันทร์พิพัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปาย เอิ้นว่าปายก็ได้เด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ถ้าผ่านไปทางพุ้นก็แวะทักทาย หรือว่าแวะใช้บริการได้เด้อ มื้อนี้เป็นเกียรติหลายได้มายามพ่อแม่ทางพรสวรรค์เนาะ บ่เคยได้มาจักเทื่อ อาจจะตื่นเต้นจักหน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาจะมาให้ความรู้กันในเรื่องหยังแน่ค่ะ บ่มีตารางบ่พ่อ ค่ะ เดี๋ยวหมอให้ความรู้คร่าวๆ ก่อนเนาะ ก็คือมื้อนี้จะมาให้ความรู้เรื่องสมุนไพร แล้วก็มื้อนี้สิพาออกกำลังกายยืดเส้นกันเด้ มีผู้ใดเคยเรียนท่าฤาษีดัดตนบ่คะ เคยเรียนไหมคะ บ่ทันได้เคยเรียน มื้อนี้จะได้เรียนรู้ มื้อนี้จะได้ออกกำลังกายในท่าฤาษีดัดตนนะคะ แล้วก็เฮาเตรียมสมุนไพรมาเพื่อที่จะเฮ็ดลูกประคบเนาะ มื้อนี้มีประชากรทั้งเบิดเท่าใดค่ะ 56 นักเรียนหลายค่ะ ทางพี้ 56 คนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปสู่กันที่เนื้อหาก่อนเนาะค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ เหลียวเห็นบ่ข้างหลัง เหลียวเห็นบ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เรื่องแรกเนาะค่ะ สิให้ความรู้ในเรื่องการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเฮาคือหยัง คือการดูแลกาย กายานามัย จิตตานามัย แล้วก็ธรรมานามัยนะคะ กายานามัยในที่นี้หมายถึงหยัง หมายถึงการออกกำลังกาย การกิน กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายในท่าฤาษีดัดตนที่จะสอนมื้อนี้ก็เป็นกายานามัยนะคะ เพื่อให้สุขภาพกายเฮาแข็งแรง ถ้าสุขภาพกายเฮาแข็งแรง เฮาก็สิเกิดการเจ็บป่วยได้น้อย ลดภาวะการเจ็บป่วยลงเนาะค่ะ สองก็คือจิตตานามัย จิตตะบอกอยู่แล้วว่าจิตตะคือสุขภาพจิต ก็คือการนั่งสมาธิ การรักษาศีล อันนี้จะเป็นจิตตานามัย เฮ็ดให้จิตใจเฮามั่นคงนะคะ เรื่องศาสนา อยู่บ้านมีผู้ใดนั่งสมาธิบ่ นั่งสมาธิเป็นประจำไหมคะ เนาะค่ะ ในประจำวัน ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่าแก้ลมในลำลึง หรือแก้ลมในข้อมือนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ดันมือไปทางซ้าย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใใจออกกลับมาที่เดิมค่ะ ตึงบ่ค่ะ มีผู้ใดตึงบ่ มีผู้ใดบ่ตึง ตึงทุกคนนะคะ ตึงทุกคน อีกครั้งนะคะ ฟังข้างขวาด้วยค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลายนิ้วกลับมาที่เดิม พร้อมกับผ่อนลมหายใจออก มีบางคนเอียงโต เราจะไม่เอียงตัวนะคะ เราจะแก้แค่ข้อมือเนาะ แก้แค่ข้อมือแล้วก็ปลายมือ อันนี้เบิ่ง แม่นค่ะ ให้มันต้านกัน ให้มัน มันจั่งสิตึงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งแม่พินนะคะ ไปทางซ้ายก่อนนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เอนไปทางซ้าย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาที่เดิม อีกครั้งนะคะ ไปทางขวาด้วยบัด สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาที่เดิม อันนี้ท่าแก้ลมในลำลึงจะซอยในเรื่องข้อมือนะคะ พวกนิ้วล็อกข้อมือติดนะคะ อย่างนี้นะคะ ท่าที่สอง ท่าชูหัตถ์วาดหลัง ดูก่อนนะคะ พอหมอบอกว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เฮาก็สิยกขึ้น ผ่อนลมหายใจออก วาดไปข้างหลัง ค่อยๆ วาดนะคะ ปึ๊บ มาจนถึงแอวเฮา จนถึงแอวเฮาแล้วก็ทุบหลังเบาๆ นี่นะคะ กำปั้นทุบหลังเบาๆ บ่ต้องทุบแฮงเด้อค่ะ กำปั้น มันจะอยู่ท่านี้นะคะ พอวาดกลับมา แล้วก็ทุบหลังเบาๆ ส่ำนี้ พร้อมกันนะคะ พร้อมกันนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออก ปึ๊บ มาที่ข้างหลัง ทุบหลังเบาๆ ไปไหนค่ะ มันคาเก้าอี้บ่คะพ่อ มันคาเก้าอี้ก็ยืนได้ มันต้องยืนเนาะ มันต้องยืนค่ะ ถ้างั้นมันต้องยืน ผู้ใดยืนบ่ได้ก็นั่งนะคะ ท่านี้มันต้องยืนจริงๆ เหมือนอีพ่อว่า แต่ว่าเฮ็ดในท่านั่งก็ได้เนาะ ถ้าเฮาบ่ได้ติดตรงเก้าอี้ข้างหลังนะคะ พร้อมกันนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจออก วาดไปด้านหลัง กดที่ปุ่มด้านหลัง ทุบหลังเบาๆ เป็นไงคะ ปวดแขน <laughs> เอามือซ้ายขึ้นมา มือซ้าย มือขวาประคองมือซ้ายไว้ เก่งมากเลยนี่ คือว่าบ่เคยเรียน คือตั๋วแล้ว ตั๋วหนูแล้ว โอเค อ่ะ พอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขาจะดัน เอามือขวาที่ประคองนะคะ ดันปลายนิ้วซ้ายเข้าหาตัวเองนับ 1 ถึง 5 นะคะ พอหายใจออกให้กรีดนิ้วลงจั่งซี้ กรีดทีละนิ้วนะคะ เหมือนอวดแหวนเพชรเนาะ ผู้ใดมีแหวนเพชรก็อวดหมู่ เห็นบ่ อ่ะ เอาใหม่นะคะ เริ่มใหม่นะคะ ท่าที่หนึ่ง ท่าอวดแหวนเพชรนะคะ วันนี้ อ่ะ เอามือขึ้นมา อ่ะ ดันมือ เอามืออีกข้างประคอง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ดันมือเข้าหาตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก กรีดนิ้วลงทีละนิ้ว อวดแหวนเพชร นี่ มันจะตึงหม่องข้อมือนะคะ ข้อมือแล้วก็ต้นแขนจะตึงมากนะคะ ท่าต่อไปท่ายืนนวดขานะคะ เฮาได้ยืนแล้วเฮาก็ต่อท่ายืน มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดทั้งเบิดแค่หกท่า เฮาฮอดท่าที่สี่แล้ว อีกนิดเดียวค่ะ ฮอดท่าที่สี่แล้ว ท่ายืนนวดขา เฮ็ดมือจั่งซี้ เอามือออกมาจั่งซี้ เอานิ้วโป้งแตะไว้ที่ขอบกางเกงในของตัวเอง จับจั่งซี้ จับขา ฮึบ สองข้างเลยนะคะ สองข้าง ทำมือสองข้างนะคะ พอหนูบอกว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ข้างหลังเห็นบ่คะ ข้างหลังเห็นบ่
ข้างบนก็ได้นะคะ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต
ข้างบนเลยค่ะ
เห็นแล้วไหมคะ โอ้ ทำมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็แตะไว้ที่ขอบกางเกงใน นิ้วโป้งแตะไว้ที่ขอบกางเกงใน ขา เฮ็ดทั้งสองข้างเลยนะคะ พอหนูบอกว่ากางขาออกเล็กน้อย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ อันนี้เบิ่งก่อนนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นวดลงไปจนถึงข้อเท้านะคะ พอหนูบอกว่าหายใจออก นวดกลับขึ้นมา มาอยู่ที่เดิมเนาะ โอเคบอ อันนี้จะตึงขาอย่างมากเลยนะคะ ตึงขามากๆนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ อ่ะ เริ่มพร้อมกันนะคะ ท่าเตรียมค่ะ ท่าเตรียม สูดลมหายใจเข้าลึกๆ นวดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจออก นวดขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะตั้งฉาก พอหนูบอกว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆย่อตัวลง1 2 3 4 5หายใจออกยืดขึ้น ดีปะค่ะ อันนี้จะแก้ในเรื่องข้อเข่านะคะข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะการทรงตัวเนาะ อีกครั้งนะคะอีกครั้งสูดลมหายใจเข้าลึกๆย่อลง1 2 3 4 5สูดลมหายใจออกยืดตัวขึ้นโอเค ท่าต่อไปท่าสุดท้ายท่านางแบบ ท่านางแบบนะคะ เอาขาออกมาด้านหน้านิดนึงมือซ้ายแตะไว้ที่หน้าขวา มือขวา คำเอว ค่ะ พอหนูบอกว่าสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เอ็นมาทางนี้ แมนบอกว่าแม่อย่าเพิ่งเด้อ มันเป็นแปลกๆหนูเบิ่งแม่เพื่อนเห็นแล้วเอ้ามันก็เป็นแปลกๆ โอเคโอเคค่ะเขาเห็นคนละขางเนาะหนูก็เลยว่ามันแปลกพร้อมกัน ถูกต้องถูกต้อง สูดลมหายใจ ข้างซ้ายค่ะก้าวข้างขวา ข้างซ้ายเหยียดตรงก่อน แต่ว่าเขาย่อเขาสิย่อไปทาง เบิ่งแม่พินค่ะเบิ่งแม่พิน เบิ่งแม่พินนะคะ ท่านี้เลยนะคะท่านี้เลย ท่านางแบบค่ะ แมนเหมือนแม่คนนั้นทำเลย แมนค่ะ เริ่มนะคะเริ่ม สูดลมหายใจเข้าลึกๆย่อตัวลง เบี่ยงหน้าขึ้น1 2 3 4 5กลับมาที่เดิม ต่อมาข้างนี้นะคะ
มีปัญหาหยังคุณ
เอาไปทางใดยะดิ โอ้ยไปทางใด
หันหน้าไปฝั่งตรงข้ามค่ะ
หมู่หนึงก็ไปทางนี้หมู่หนึงก็ไวไปทางนี้ เนาะ นี่
อ่ะ ขาซ้าย ถ้าขาขวาอยู่ข้างหน้าหันหน้าไปทางซ้าย ถ้าขาซ้ายอยู่ข้างหน้าหันหน้าไปทางขวา โอเค แต่ละโรคของเฮาจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อเฮาไปใส่ในครัวเรือนของเฮานะคะ อันนี้จะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่หาได้ตามครัวเรือนเลยนะคะ ค่ะ การใส่สมุนไพรนะคะ มีทั้งคุณและโทษ ถ้าใส่ให้ถือคุณก็จะเป็นคุณต่อร่างกาย ถ้าใส่ให้มันเกิดโทษ เช่นอีหยัง เช่นเฮามีโรคประจำตัวกินยาโรคประจำตัวอยู่ สมุนไพรบางตัว อาจจะไปยับยั้งการออกฤทธิ์ของยาโรคประจำตัวของเฮาเฮ็ดให้อาการเฮากำเริบได้นะคะ ก่อนจะใส่ให้ปรึกษาแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ก่อนนะคะบ่อยากให้กินเลยเนาะค่ะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่บ้านมีผู้ใด กินสมุนไพรน้ำชาชงน้ำดื่มอีหยังสิทุกมื้อบ่ค่ะ มีบ่ค่ะแม่ บ่มีอ่ะแม่กินอีหยังค่ะ กินน้ำขิงโอเค น้ำขิงแม่จะช่วยในเรื่อง อาการจุกเสียดแน่นเฟ้อท้องอืดท้องเฟ้อนะคะแม่ แม่ก็ได้กินน้ำขิงทุกมื้อ น้ำมื้อเช้าแม่มีอาการอีหยัง บ่มีแต่ว่ากินซื่อๆแม่นบ่ค่ะ แม่มีโรคประจำตัวบ่ ความดันสูง โอเค ความดันสูงกินน้ำขิงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกโรคนิ่วในไตอหย่างประมาณนี้บ่อยากให้กินนะคะ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นตะกอนการเกิดนิ่วมากขึ้นค่ะก็เก่านะคะ สมุนไพร ในกับผู้สูงอายุนะคะ ใน ปัญหาหลักๆเลยคือ ปัญหาการนอนไม่หลับเนาะ คนผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะนอนไม่ค่อยหลับกัน มีผู้ใดมีอาการนอนบ่หลับบ่ นอนไม่ค่อยหลับ หลับอยู่แต่หลับหน่อยนะคะ แม่ นอนตะเว้นบอ อาการนอนไม่หลับในผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะคะ เกิดจากการที่เรานอนเร็วเนาะเขานอนเร็ว แล้วก็เฮ็ดให้เขารู้สึกว่า6ถึง8ชั่วโมงนี่เพียงพอแล้วตี 1เที่ยงคืนเขาตื่น สมองเขาก็สิตื่นไปนำเขาก็สิรู้สึกว่าบ่ค่อยอยากนอน นอนบ่ค่อยหลับเพราะว่าเขานอนเร็วเนาะค่ะ สองก็คือการปวด ปวดแข้งปวดขาปวดกล้ามเนื้อ อันนี้อาการปวดต่างๆนี่ก็สิเฮ็ดให้เฮานอนอากาศนอนบ่หลับคือกันใช่ค่ะ นอนไม่หลับแล้วก็ผู้ใดที่มีภาวะเครียด มีความเครียดสะสมแฮ่งอายุหลายขึ้นแฮ่งเครียดคิดนำผู้นั้นคิดนำผู้นี้นะคะ อันนี้ก็จะเฮ็ดให้นอนบ่ค่อยหลับเนาะค่ะ แล้วก็ การนอนกลางวันก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการนอนบ่หลับคือกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกเฮาจะรู้สึกว่าเออกลางวันเฮานอนแล้ว มันอาจจะเพียงพอพอกลางคืนเฮาไปนอนตะเวนอีก บวกกันเข้าไปในระยะเวลาที่ บ่ต่างกันนะคะก็จะเฮ็ดให้อาการนอนบ่หลับเกิดขึ้นนะคะ